สวัสดีครับพี่ๆวาเมียทุกท่านกลับพบกับผม PWF Channel เช่นเดิม วันนี้เราจะพาพี่ๆไปดูจุดเกิดของบอสวาคิลี่กัน ซึ่งเป็นบอสแจกของรางวัลมากมายไม่ว่าจะเป็นสัตว์ขี่ฟ้านะครับผม หรือว่าจะเป็นของฟ้าต่างๆ ก็จะมีตัวละครฟ้าก็มีนะครับ จริงๆ ถ้าเล่นไปเรื่อยๆ ก็จะมีของดงของแดงให้ด้วยนะ เอาล่ะ วันนี้นะครับจะพาไปดูตัวอะไรบ้างนะครับ จะมีทั้งหมด 5 ตัวนะครับ มีเลือดดำเบเนอร์นะครับผมลางร้ายนะครับจีโน่แล้วก็หมาป่าแดงเงาไร้ความปานีนะครับผมแล้วก็นักพเนจรเขาวงกตนั่นเอง ซึ่งจะเป็น 5 ตัวละครนี้ ในอนาคตก็จะมี EP 2 ขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะมีเยอะมากมากๆ ฝากพี่ๆติดตามกันไปด้วย ก่อนจะชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผม PWF Channel ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับผม และพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจที่จะเติมเกมออนไลน์นะครับผมแนะนำเลยร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผม ซึ่งส่วนตัวผมใช้งานอยู่ร้านนี้อยู่แล้วนะครับ รับเติมเกม 24 ชั่วโมงนะครับผม ซึ่งพี่ๆสามารถเข้าเว็บไซต์นะครับ Line แอดหรือ Facebook ก็ได้ ซึ่งถ้าเข้าผ่านเว็บไซต์นะครับ จะมีเกมให้เลือกเยอะมากมายว่าจะเป็น PUBG Mobile Identity V นะครับ Mobile Legends Bang Bang หรือจะเป็น RV RMC ก็ได้ทั้งนั้นนะครับ สามารถเติมเกมถูกไวปลอดภัย 24 ชั่วโมงได้ที่ร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผม อย่าลืมบอกด้วยนะว่ามาจาก PWF Channel ของเรานะครับ พี่ๆอาจจะได้ส่วนลดพิเศษหรือโปรโมชั่นพิเศษจากทางร้านได้นะครับ ฝากไว้ด้วยกับร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผม และพี่ๆท่านใดที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto นะครับ แล้วไม่มีเวลามานั่งปล่อยบอทตลอดเวลานะครับ วันนี้เบสขอเสนอเลยนะครับ UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยพี่ๆฟาร์มได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วสะดวกมากนะ UgPhone เนี่ยเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งเลยที่ช่วยให้พี่ๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนแม้โทรศัพท์พี่จะดับไปแล้ว หรือคอมจะปิดไปแล้วก็ตาม หรือว่าจะนอนหลับก็ตามนะครับ ตัวเกมก็จะฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลาเลย ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจนะครับผมแนะนำให้พี่ๆลองใช้เป็นตัว MVIP นะครับพี่สนใจนะครับ สามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้ที่ลิงก์ใต้ description นี้เลยนะครับผม เอาละครับ เรามาแชร์จุดวาคิลี่มืดกันก่อนเพื่อไม่เสียเวลา เอาละครับ เรามาถึงตัวแรกของวาคิลี่มืดกันเลยนะครับ เบนนอนรู้สึกจะเป็นตัวที่ทำตาม quest ทั่วไปมันจะเจออยู่แล้วนะครับ ผมขอไม่พูดถึงแล้วกัน เราทำ quest หลักไปเรื่อยๆ ก็จะเจอของตัวสเกลเลเนอร์เองนะครับผม ซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นตัว quest ผมจำไม่ได้แล้วมันอยู่ตรงไหน แต่ตัวถัดไปนะครับผมนั่นก็คือตัวนี้ครับหมาป่าแดงนะครับหมาป่าแดงเขาบอกว่าเขาอยู่ที่หุบเขาอีดุน และซ่อนตัวอยู่ในถ้ำซึ่งตัวในถ้ำก็คืออะไรครับ ให้เรา warp มาที่ช่องเขาอีดุนนะครับผมกดไปที่แผนที่กดแอสการ์ดครับผมมาช่องเขาอีดุนตรงนี้ แล้ววิ่งไปที่ถ้ำหินตรงนี้นะครับ หรือกดตรงนี้ก็ได้ด้านบนเนี่ยถ้ำหิน แล้วเรากด warp เข้ามาเลยนะครับผมหรือวิ่งเข้ามาก็ได้ ถ้า warp ไม่ได้ก็วิ่งเอานะครับผมพอเราเข้าไปในนี้เราก็จะเจอกับ เจ้าตัวบอสแล้วนะครับเอาละครับพอเราเข้ามาในถ้ำหินนะครับผมให้เราวิ่งไปทางขวานะครับทางซ้ายปล่อยมันไม่มีอะไรครับ วิ่งไปทางขวาจะมีกิ้งก่าแย้เยอะนะครับวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปแล้วเราขึ้นไปข้างบนนั้นครับบอสหมาป่าแดงจะอยู่ตรงนี้นะแต่ไม่ได้เก่งมากนะ โอ้โดดไม่ขึ้นโดดไม่ขึ้นนี่เห็นไหมมันจะขึ้นคำพูดของหมาป่าแดงขึ้นมานะครับผม เห็นไหมมันจะยืนอยู่ตรงนั้นครับ พี่ก็สามารถต่อสู้กับมันได้เลยพลังแนะนำว่าสักประมาณ 20,000 30,000 ก็ไหวแล้วครับ ไม่ได้เก่งมากเนาะสำหรับบอสหมาป่าแดงนะฮะเดี๋ยวตัวถัดไปนะครับผมนั่นก็คือบอสเงามืดไร้ความปราณีแล้วกันนะครับซึ่งบอสตัวนี้เป็นบอสเดี่ยวนะผมบอกไว้ก่อนเป็นบอสเดี่ยวไม่สามารถช่วยกันลุมได้นะครับแต่ถ้าเป็นหมาป่าแดงอันนี้ลุมได้หรือจะเป็นพเนจรก็ลุมได้นะครับผม แผนลับลางร้าย อันนี้ก็ลุมได้นะครับบอสเงามืดไร้ความปราณีแล้วกันนะครับซึ่งบอสตัวนี้เป็นบอสเดี่ยวนะผมบอกไว้ก่อนเป็นบอสเดี่ยวไม่สามารถช่วยกันลุมได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมวาร์ปกลับเลยแล้วกันนะครับเสียเวลาตีมันเพราะผมเคยตีไปแล้วอ่ะตีไปก็ไม่ได้อะไรนะครับ เราได้แค่ครั้งแรกแค่นั้นนะครับผมมันจะอยู่ในอูทันกาดชั้น2นั่นเองหรืออูทันกาดชั้นยอดนะครับให้เราทำการวาร์ปไปตัวนี้ก็ได้ครับให้ใกล้ที่สุดแล้วกันเนาะ มันไม่สามารถวาร์ปเข้าไปข้างในได้มันจะอยู่ใน map อูทันกาดชั้นยอดนะครับให้เราวาร์ปมาตรงนี้ปึ๊บหรือเรากดจิ้มหาอูทันกาดก็ได้แต่ผมมองแล้วมันไม่เจอมันต้องวิ่งเข้าไปนะครับผมก็จะวิ่งเข้าไปอ่ะวิ่งไปวิ่งไปวิ่งเองแล้วกัน วิ่งมาแล้ววาร์ปขวานี่เลย ครับแล้วเราก็ไปตรงนี้ครับจุดตรงนี้นี่มุมซ้ายล่างของ map ครับ จะมีลานกว้างอยู่เป็นลานลับนะครับผมตาม quest ที่บอกเลยว่ามันจะอยู่ลานลับตาชั้นยอดอุทันกาดนั่นเองจะเป็นจุดที่เอาไว้คุย NPC ซึ่งในนี้เก็บ EXP ไว้นะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นนั่นเองนะครับ แล้วก็วิ่งไปตามที่ผมวิ่งเลยก็ได้นะครับแต่ quest นี้ไม่สามารถนำเพื่อนๆมาช่วยลุมได้นะจะต้องโซโล่เอานะครับผม ซึ่งที่คุยกับแท่นตรงนี้เลยถ้าใครเคยผ่านแล้วก็จะไม่สามารถคุยได้แล้วนะครับสำหรับแท่นตัวนี้นะครับตัวถัดไปครับแผนลับลางร้ายนะครับนี่เจ้านะครับอยู่บูชาบีฟอสนั่นเองบูชาบีฟอสคือที่ไหนครับจะอยู่ที่เนินเขาบีฟอสตรงนี้นะครับที่เวล 3-4 เนี่ยให้เรากดเข้าไปนะครับแล้วก็กดไปที่แท่นบูชาบีฟอสแล้วกดทำการวาร์ปไปได้เลยวาร์ปมาเสร็จนะครับให้เราวิ่งไปทางขวานี่วิ่งทางซ้ายทางซ้ายนี่แล้วกัน ออกทางขวาเดี๋ยวผิดวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปแล้วก็เข้ามาในหลืบนี้ก็จะเจอกับแผนลับลางร้ายแล้วนะครับผมก็ตีได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูตัวสุดท้ายนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนั่นก็คือตัวนี้ครับนักพเนจรเขาวงกตนะครับไม่ทราบชื่อนะฮะ อยู่ตรงไหนครับมันจะอยู่ในเขาวงกตครับให้เราวาร์ปเข้าไปที่เขาวงกตชั้นแรกนะครับชั้น25 28อ่ะ ชั้น28ครับเราวาร์ปไปก่อน จริงๆมันก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับก็ลองดูตามจุดต่างๆแล้วกันเดี๋ยวให้เราวิ่งไปตรงนี้ครับนี่ วิ่งไป วิ่งมาวิ่งมา แล้วเราก็จะเจอกับมันครับ มันจะยืนอยู่นี่นี่ ยืนดักทางครับ เราก็สามารถต่อสู้กับมันได้เลย ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ตีแต่ผมก็จะข้ามมันเลยแล้วกันสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับวาคิลี่มืดนะครับผมแต่ละจุดแต่ละที่เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าไม่ไหวจริงๆ แนะนำว่าให้หาปาร์ตี้มาเนี่ย สมมุติผมไม่ไหว ก็เรียกปาร์ตี้เข้ามานะครับ ให้มากันเยอะๆ เพราะว่า quest เนี้ย ปาร์ตี้ช่วยกันได้ แต่ถ้าแจมกันมันจะไม่ได้นะครับ ต้องเป็นปาร์ตี้เท่านั้นนะครับผม ก็ลำบากนิดนึงนะครับ ก็สู้ๆครับ เกมไม่ได้เล่นยากอย่างที่คิด แต่ตอนนี้ผมจะตายแล้ว หนีก่อนนะครับก็วันนี้ประมาณนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับ อยากได้อะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์บอกได้นะ ส่วนนี้ PWF Channel ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ จะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามด้วย ส่วนนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ